ลูกหมีสวยเนี่ย
อืมน่ารักใช่ไหมล่ะ
ใช่ มาเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่
ตอนแรกมันเป็นผู้ชายเองตอนเนี้ย
อืม
มาหาป้าก่อน ไป
อืม
บ๊ายบาย <laughs> เดินตัดทิ้ง
อืม
แดะ เฮ้ยมันปิดได้ด้วย
ใส่ไปก่อนลูกใส่ ใส่แล้วปล่อย เอามือนะจับกล่องไว้เออ ใส่ได้แล้วก็ปล่อยเลย